โอ้แต่ว่าข้างหน้าพอดูดีนะ
สองทับสิบ
เข้ามาแล้ว
Có người hả, vô coi phòng đi nè, rồi rồi sao? Hai người.
โอเคอ๋อกำมึงกำมึง
อ้าวกับมึง
กำมึงกำมึงอ่ะ
อ่า กับมึง
ไม่ใช่กำกูกำมึง
ไอ้หยวนนะ
เขาบอกจุกหมูใช่ไหมเอาเขาเปิดแอร์แต่เขาเปิดหน้าต่างอ่ะแต่เขาคิดค่าไฟเรานะ อึ๊บปิดไงวะ เมื่อกี้เดินเข้ามาจากทางเข้าตรงนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็เคาน์เตอร์อยู่ทางนี้ ขึ้นลิฟต์มาตรงนี้แค่ชั้นเดียวอยู่ชั้นที่สองและนี่ก็คือห้องของเรา เข้ามาแล้วปุ๊บก็จะเจอครัว
จะ
เล็กๆ <laughs> เล็ก แล้วก็เจอตู้เย็น นี้ มีอะไรบ้าง โอ้มีห้องหม้อหุงข้าวด้วยเว้ยเฮ้ย มีหม้อมีกระทะ
มอ
โอ้ก็มีครบนะ
การทำ
นิดๆหน่อยๆเนาะ แต่มีครบเนาะ
ไมโครเวฟ
อ๋อไมโครเวฟก็มี ก็มีนิดๆหน่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทำงาน อู้โต๊ะทำงานใหญ่ดีเนาะ เนี่ยดูดิวางของได้เยอะดีเนาะ โต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ โซฟา เตียง อันนี้คือตะกร้าใส่เสื้อผ้าที่จะให้เขาไปซัก อันนี้ตู้เสื้อผ้า อันนี้ห้องน้ำ อืม มีรองเท้าใส่ห้องน้ำด้วยล่ะ
ปลั๊กที่เวียดนามเขาเหมือนที่บ้านเราเด๊ะๆเลยเนาะ รูเหมือนที่บ้านเราเด๊ะเลย
ก็เป็นห้องเล็กๆอะเนาะ แต่ว่าถือว่าสะอาดกว่าที่คิดนะ ไม่ได้ถือว่ามันเล็กมากนะ มันก็ใหญ่พอสมควรนะ ห้องนี้ในราคาเดือนหนึ่งนะ ยี่สิบแปดคืนประมาณ หมื่นแปดพัน กว่าบาท แต่เราจะไม่ได้อยู่ครบหรอกนะ <laughs> เพราะว่าถ้าจองแบบสามอาทิตย์กับจองแบบสี่อาทิตย์อะจองสามอาทิตย์จะแพงกว่า จองแบบสี่อาทิตย์ แปลกไหม เพราะฉะนั้นก็เลยจองแบบสี่อาทิตย์ แล้วเราก็อยู่ไม่ไม่ถึงไง
เราเข้าพักเดือนธันวาคม ซึ่งเป็น high season ที่สุด ก็หมายความว่านี่คือราคาช่วงแพงของที่นี่พอดี ห้องที่นี่ดี เราได้ในราคาที่ถูกน่าจะเกือบที่สุดของที่นี่ด้วยแถมอยู่ไม่ไกล
ชอบเตียงก็นุ่ม มีโต๊ะ ทำงานสองที่ แล้วก็ ห้องน้ำถึงจะเล็กแต่ว่าสะอาดไม่มีกลิ่นอะไรเลย ไม่เหม็น ครัวเล็กนะ แต่ว่าก็ใช้งานได้มีครบถ้วน แล้วที่สำคัญคือ เวลาซักผ้าเขาไม่มีเครื่องซักผ้าให้นะ ก็เอาเสื้อผ้าใส่ตะกร้าเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปวางหน้าห้อง เขาก็จะเอาไปตอนเช้าแล้วตอนเย็น เขาก็เอามาส่ง อาทิตย์ละสองครั้ง ที่สำคัญนะ เน็ตที่นี่แรงมาก แรงเวอร์ แรงเกินไปไหม